สบายดีไ่มแ่าสบายดีขายังอันนี้ฮะขายเจอาคุดเองบ่จิล่อจ้าวแลรูกชายไุดขอยน้ำจิึงบ่ขาต้งต้งอะไร้องตัวใดใช้สาเซื้อนี่เจ็ดตนะฮะเจ็ดิโตเจ็ดิตอ่ตนึ่งหาชิปทงนึ่งหสีชิปาไปคุดเองเหรอเพื่อนเราทางใดเพื่อนแ่าไห ที่ทำกิโออ,อ,อ,อันนี้ฮะซื้อซอยเฮาเฮากับคุดคือกนเหาะซื้อสายเจ้าสี่สี่สิบพันแถมไปเลยเป็นหาซิฟเด้อขอบใจเด้อสายเจ้าโอ้ยพอดเด้อ,อ,อให้สุกให้มานเด้อหลานเด้อ สวัดีแม่ท่าสวัสดีขายยังอันนี้ฮะขายจิโร่อ่าคุดเองบัจิรอจ้าบัวอไลูกชายไคุดข่น้ำิึงบ่ขต้งขาต้งอะไรงไดใช่สาเลซื้อนี่เจ็ดตัวนะฮะเจ็ดสิบตัวเจ็บตัวคุดเองอ่าเตทงหนึ่งหกสามชิปทงหนึ่งหสีชิปเไปขุดเองเหรอเพื่อนเราทางดเพื่อนแม่ท้า่ิงโ อันนี้ฮะซื้อซอยเฮาเฮากับคุดคือกันเนาะซื้อเจ้าก่อสี่สีันแถมมาเลยเป็นหาซิเด้อขอบใจเด้อพ่เจ้าโอยพอเด้อห้ยสุขห้มานเด้อหลานเด้อุจักอยู่บ่อะรผู้ไรนี่ฮะหกิลนี่รวมเจ็ดชิโตเนาะเออจ็ดชิปผู้แหล่เลยมเจ็ดิเจ็ดโสง่อเจ็ดิเจ็ดวอเออใจเด้อขอบใจพ่เจ้าโอดพอพ่เจ้าออก็เห็น่เท่าก็เห็นหน้าพ่ ไม่ได้เห็ดอยังซื้อข้าวกินบ่เออขอกินขอกินน้ำลูกน้ำร้านแล้วย่าว่าลูกเขาบริพาเห็ดไม่ใช่เห็ดใหญ่ขอกินน้ำลูกน้ำร้านแหละลูกร้านหายลูกร้านหายเธอได้ก็กินเนาะอังนีเขาได้กินข้าวใหม่เขาหายเฮิ่มสกิโลห้าโลเจ้านายกับบ้านเขากขายเข่าขายน้ำเขได้ได้กินแล้วเข่าใหม่เจ้านายกับบ้านทักวลายกับหมูร้าน เราเรายังเข็งแหงเเอนเนาะจะเขียวหมากเนาะเราแข็งแหงเารามาใครจีรอเริ่มทำวันอยู่เราจักปีเนาะจากปีไม่เท่าอยู่เจ้าน่ะเีเท่าเดีวบาอ เลยขายแนทอบ่คานเงินเอาเงินไนลาวเนี่ยนะแล้วเราก็ไปก้อนเลยเนาะเผาเอื่องทางมัาอยุลาวพิทอปประมาณชักปีจ้ะวะเจ็ดแปดสิบปีอันนี้ก็เจ๊พันนี่อันนี้กัอันนี้ก็ลูกสาวลูกสาวงามลาวอันนี้กับอะไรคนก็ว่าในน้อยเพราะว่ามีลูกสาวแหละนี่นี่คนเขาไม่ได้แต่งหน้าไปเกิด ลูกสาหวหัวแกวหัวแวนมาได้นี่ข้ามกับราคาขึ้นด้วนี่ฮะหาสิบล้านแหละเฮ้ยพี่น้องเอ้ยนะไนะั่น <c oughs> ไปั่นปัดนเข่าไปนะี่ ในไซใส์พันธิกหลจะนพันอันนี้ก็เด็กน้อยพี่น้องก็มาคุดกิหลนาน้อยัคอมาคุดแล้วปลาานลายปนีบ่อกุ้ง้าอีกเด็พันเอเยีเล็กอีนี่ฮะด็กน้อยไปหาคุดนะเด็กน้อยไปหาคุดแต่ลายปนนี้หาคุดันกันเด้อน้าไอ้เจ้าง,งได้จะเอาหัวเาะไสัมผัษเนี่ย มือเมาขอมือไดนเขาสิมาขอเจ้าบอมีตอบมามด้นเยงนาบไอสเป็นเห็ดกินงพวงงัวไรนี่ปินหนาไหมพี่น้องงมงไหนไหมหนาเขาจะแต่งหนาป้าบ่แต่งหนากันหนาขาวอยู่เนาะธ้ามาซาดแล้วงามธรรมชาติดีนี้ฮะงามแบบบอมี่ใส่มาขอโสดมืใครมาขอออเ่าโสดรเสือใจบ่ได้นะบ่ยิงขมือนี่ คือว่าได้ยินข่าวว่าเขาชิมาขออะไรคนในบ้านนี่แหละชิมาขอไม่ <c oughs> นะคือว่าเขาชิมาขอแต่ได้คือว่าน้องเจ้าไว้ได้คือบุตรมาน้องน้องเจ้าแม่คือบุตรมาน้างนนองมังนข,านนขาน่าวเยื่อันไปเห็ดกินเห็ดแต่ละมื่นนี่ เจ้าบริเฮตะอันนี้อันนี้แม่แล้วนี่อันนี้แหละหน้าสดเนาะหน้าสดก็ยังงามเลยพี่อนเอ้ยนี่สาวสาวันตรงพุ่งนีู่ได้สีมาหับแม่เมื่อรเบ้ออะไนเี้ย

สิบห<พ>กปีพี่น้องเอ้ยคุมือนี่เป็นสาวแต่สมัยตะกี้นี่สิบหกปียังไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาซะเออสมัยตะกี้คม,มือนี่อายุสิบหกปีเนี่ยชาวอัปีหนุ่มตะกี้ตะกี้ชาวปีบม่ได้ตะกี้เขาจังแต่งผอกแต่งเพศลิบเพลิน โบสถ์ไปไทยบ่หนีอย่าไปหรือบ่อยามากแล้วหั่นใหม่ห้าสิบพันนางเห็ดมีเลนางหั่นใหม่แสนนะหั่นใหม่อันนี้หั่นเก่าแล้วก็ยับมาอีกเดย์นี่สวบชื่อนักเอ้ยยืดพุงกับทรงแขนอันนี้คือคือชาวนางพี่น้องเอ้เมื่อน่ะบ่หน่อยไปถ่ายในโบสถ์เห็ดภาพหนาปุ๊กเดย์เมื่อน่ะอันนี้คือตัวจริงคือการที่ตอนคือแล้วนะตอนนี้ไม่ได้แต่งหน้า อันนี้ลูกพ่อบ้านนะพี่น้องเอ้ยน,นี่ลูกพ่อบ้านน้อยลูกพ่อบ้านก็ทีนั่นได้พัวจกักเลยเลือกแม่กระมือกระโปงใส่อ้อบบาเกิดกระใส่เพิ่นมาหาแม่ไปนี่รรนแม่กั้ยานกล้องขนาดแม่ก็ได้แม่ก็ได้น้อยก็ลูกวันนั้นมีั่งไงกู มือะเละมือเกี่ยวเข่าอะเมือเกี่ยวเข่าหน้าแหล,ละสิเมือ่อเไรบอบัดนี่ยนี่นะนี่เละมีล,ลูกสาวลูกสาวขี่รถไปผ่ามาหับป้าท่องผ่านืาง่างามเลยพาเนาะพ้นชิต๊ะได้นี่เฮ็ดกระเออกช้าออก ลมพัดแห้งบิดมื 10, ่อนะฮะพ่อนี่ไปคุ้มแต่ลูกน้องและน้อนายนอพ่อนี่เนา,อนาอะอยังบ่ได้ดของลูกเขยได้นี่แหละพี่น้องเอ้ยนี่สองสาวล,าล,าลูกพ่อบ้านเด้ลูกพ่อบ้านนุ่งพุงพี่น้องเอ้ยนี่ฮะ อยู่ผมบัตรน้องพุงบอไปเลยแล้วไทยแบบน,นี้เนาะย่าเลยเนาะบางที่ก็ไปแหละเนาะโอ้อยู่บ้านเฮาหนี่แล้วเห็ดวิ่งเห็นงานซวยพ่อซวยแม่นั่งเห็ดอยู่เห็ดกินให้แม่กับพ่อเลยนะนั่งอยู่บ้านเฮาก็ได้ผูู้บอกกินรถไฟกูบอกมันได้กินรถไฟที่นั่งไปนีน่เอ่อต้อง thứ ngàm thế bà sẽ mùa cả nó khuôn bản đây bà mối mẹn khuôn đông phúng nó nàng non này nó con đông phử ừ. ừ, nói cái cũ cái này cả đây thế bà nhắm nó ấy cái đây Phừng cứ phun tốt này คู่เขาแล้วก็เห็ดหอกเห็ดทั่วกับสเสล่ไม่เนี่ก็ได้ค้างงัวไว้อยู่หน้า,นา,า,า,นา,า่น้องว่าสิไปหาทางเสาใบกับบุตรใบซ้ำเหมือนเห็ดทั่วซะก่อนบุดรใบซ้ำเหมือนนี่กับข้าวแป้งหัวซะก่อนพี่น้องเอ้ยนี่พอได้ค้างงัวใส่นางควายจิรอขุดมุ้งนู้นนางไปขุดจิออจออรอกขิบนเป็นคน พ่อแม่หายบัดทุกอย่างได้พี่น้องเยเนี่ยสบายลูกก็ไลยเกิดมาจากป่าช้เกินซานก็ได้รถก็มีบัดทั้งรถใหญ่ทั้งรถน้อยรถไทยใหญ่หลไทใหญ่ก็มีไรอ้อยก็บโมเมนต์เจ็ดสิบไร่โอ้ยพันจักไร่ก็เอ้ยบ่แมนที่เจ็ดสิบไร่สามสี่ร้อยไรพี่น้องเยราปลูกเนี่ยฮะปีหนึ่งได้เงินเป็นเหยียบพันล้านเลยปีหนึ่งก็ได้ เป็นพันล้านได้ผมอ่อยอ้าวเอลีนะออเลยเนะาะสิเมื่อลนนแล้วป่อป <c oughs> บัตนี้เมื่อแล้วอ้าวซาเห็ดกับป๋าสาเล่ชองคนหมดนี่ก็ได้ยังบวบไปบวบมาอยู่ที่พี่น้องสหรับที่นี่บ่อน้อยสิอตัวลาไปก่อนเด้อพ่อนม่พี่น้องผิดพลากษากันใดคำว่าขับจ้าบวบไป ขอโทษขออภัยพี่น้องเดอ้อสุดท้ายก็ฝากพี่น้องคนละเอีดคนเซ่สำหรับที่นี่บ่หน้อยแหละเช้าแหละสิขอโตลาไปก่อนเดอ้อพี่น้องเดอ้อคลิปหน้าพบพ่อกันใหม่สำหรับที่นี่อยู่ดีมีแหงเบอ้อสุขสุขคนเดอ้อพี่น้องสงบายดีสบายดี